สำหรับคลิปนี้ส่งต่อพลอยหายคิดถึงน้องบอมธีรภัทร์มาดูความคิดเห็นของแม่ๆหลังจากที่น้องบอมมีโพสต์ข้อความนี้เมื่อวันที่ 6 สิงหาคมที่ผ่านมา โดนเซอร์ไพรส์ที่มออีกแล้วขอบพระคุณ FC ครับ หลังจากที่น้องโพสต์นี้ออกไปก็มีแม่ๆเข้ามาแสดงความคิดเห็นตัวอย่างเช่น คุณแม่กาญจนาบอกว่า
ได้กินของอร่อยอีกแล้ว FC หนูบอมน่ารักมาก หมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกันส่งของกินอร่อยอร่อยมาให้เป็นประจำ ผู้ให้สุขใจผู้รับอิ่มอร่อยขอบคุณ FC น้องบอมด้วยนะครับ
คุณแม่สุพรบอกว่า
ยินดีกับลูกชายด้วยโดนเซอร์ไพรส์อีกแล้ว ขอบคุณ FC น่ารักมากๆ ขอให้ลูกได้รับแต่สิ่งดีๆไปนะครับ
คุณแม่ยาบอกว่า
ของอร่อยอร่อยน้องบอมมาอีกแล้ว น่าทานจังเลย ทานให้อร่อยนะครับ
และคุณแม่กันนิกาบอกว่า
ยินดีด้วยครับ ได้ทานของอร่อยอร่อยอีกแล้ว แม่แม่ FC น่ารักจังเลย ไม่ได้มาโพสต์สลายวัน บรรยากาศเงียบเหงาจังคิดถึงนะครับ
และนี่ก็เป็นส่งต่อพลอยได้รู้ข่าวน้องบอมธีรภัทร์